ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะบางครั้งไม่ใช่สูญเสียเฉพาะร่างกายเท่านั้นนะคะบางคนค่ะยังมีชีวิตรอดอยู่เพียงแต่ว่ามีร่างมีลมหายใจแต่ไม่รู้ตัวนะคะแน่นอนค่ะก็ต้องอาศัยบุคคลใกล้ชิดที่ต้องดูแลแล้วก็มีกำลังใจเพราะว่าสิ่งเดียวที่เขามีก็คือความหวังเราจะไปดูกรณีตัวอย่างของสิบตำรวจตรีพรประสิทธิ์ขวัญขาวนะคะที่ยังคงมีชีวิตอยู่อย่างที่บอกนะคะแต่ว่าครอบครัวก็ยังคงอยู่หวังว่าวันหนึ่งจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขานะคะติดตามได้จากคุณเบญจมาศอักษรนิตค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มัตตเกเต มุนิสรา
บทสวดมนต์คาถาชินบัญชรนี้น้องเดฟวัยเก้าขวบจะนั่งอ่านอยู่ข้างเตียงให้พ่อฟังแทบทุกวันแม้ร่างกายของสิบตำรวจตรีพรประสิทธิ์ขวัญขาวจะไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เพราะภารกิจในสามจังหวัดชายแดนใต้จากอุบัติเหตุรถกันกระสุนโดนตะปูเรือใบของผู้ก่อความไม่สงบขณะเร่งเข้าพื้นที่ในอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสช่วยชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดที่กำลังปะทะกับกลุ่มก่อความไม่สงบเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนปีที่แล้วบาดเจ็บสาหัสแกนสมองซีกสั่งงานถูกทำลายทั้งๆที่เพิ่งรับราชการตำรวจได้เพียงห้าเดือนและทราบข่าวดีว่าภรรยาท้องลูกคนที่สองก่อนเกิดเหตุเพียงสองวัน
เขาก็บอกว่าไปไม่เป็นไรเขาบอกว่า
อืม
แต่กลับมาบ้านเขาก็บอกว่า ถ้ากลับมาแล้ว ถ้าถึงรอบได้กลับมาก็ได้กลับมาถ้าไม่กลับมาเขาก็ไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากรักษาตัวในโรงพยาบาลนานสองเดือนสิบตำรวจตรีพรประสิทธิ์ก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านในอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยต่อเติมห้องชั้นล่างของบ้านเป็นห้องปลอดเชื้อขณะที่ทุกคนในบ้านกลายเป็นพยาบาลประจำบ้านที่ต้องคอยผลัดเปลี่ยนดูแลอย่างใกล้ชิดมานานกว่าเจ็ดเดือนเพราะคนไข้มีอาการเกร็งไอและสำลักอยู่บ่อยครั้งอาหารมีเพียงนมผงที่ต้องชงให้ทางสายยางทุกสี่ชั่วโมงยังต้องทำกายภาพบำบัดล้างแผลและหมั่นพูดคุยโดยเฉพาะน้องเดฟจะคอยสัมผัสมือและหอมพ่อเพื่อกระตุ้นให้การรับรู้กลับคืนมาโดยดวงตาที่กรอกไปมาเสมือนรับรู้ได้
เออ อื
อืม
ม
ปากเลย
แม่บอกได้ยิน
ปอ
ดักหน่อยไม้ดักหน่อย
ปอนังนี้ไม่ครับ
จากหัวหน้าครอบครัวมาเป็นคนไข้ที่ต้องคอยรักษาทำให้ภาระค่าใช้จ่ายเฉพาะนมผงผ้าอ้อมสำเร็จรูปตกเดือนละหลายหมื่นบาทเงินเก็บก็ล่อยหลอลงเกือบหมดสุดท้ายคงต้องตัดสินใจขายที่บางส่วนเพื่อรักษาลูกให้ถึงที่สุด
ถ้าไม่มีจริงๆที่ตรงนี้ก็ต้อง
เออ
ต้องต้องทำไงก็รักษาลูกอ่ะมันมันไม่ไหวไงแต่ต้องสู้อ่ะ
อืมเพราะอะไรกันแม่
เจ็ดเดือนจะเป็นเดือนรักลูกเลย ทำไงอ่ะ
อืม
เราก็ไม่อยากเสียลูกเราไปตรงจุดนี้เราอยากเห็นหน้าเขาทุกวัน ถึงเขาจะอยู่สภาพอย่างนี้ เราก็ทนได้
อืม ความหวังคือสิ่งเดียวที่ช่วยให้ทุกคนในครอบครัวมีกำลังใจ ทั้งทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระขอพร หวังให้อาการดีขึ้น ขอเพียงแค่รับรู้พูดคุยได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีใจมากแล้ว โดยมีของขวัญรอต้อนรับสิบตำรวจตรีพรประสิทธิ์ เป็นน้องฟ้าใส ลูกสาวคนเล็กวัยหนึ่งเดือน ที่น้องเดฟผู้เป็นพี่ชาย เป็นคนตั้งชื่อให้ เพื่อหวังให้พ่อหายและท้องฟ้ากลับมาสดใสอีกครั้ง ยังคงมีครอบครัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารอีกหลายครอบครัวค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ ซึ่งนอกจากความช่วยเหลือแล้วกำลังใจจากคนไทยทุกคนก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พวกเขาต้องการค่ะ สมบัติ ยะรังวงถ่ายภาพเป็นจมาอักษรนิดรายงาน